สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง FC หมอลำเพชรลำเพลิน สุขุสุคน FC ขนส่งน้อยเพชรลำเพลินค่ะ บรรยากาศตอนแรกเนาะพี่น้องเนาะนะคะ ฟื้นแล้วนะคะ ฟื้นจากการ ง่วง ฟื้นจากการนั่นเตยล่าแล้วแล้วพี่น้องคะเมื่อคืนนี้เนาะ อันนี้ก็เตรียมของเฮ็ดบุญบ้านนะคะ พี่น้องคะ จะทำบุญบ้านพรุ่งนี้เนาะพี่น้องเนาะนะคะ บรรยากาศตอนแลงมากค่ะ ฟ้าฝนเนาะพี่น้องเนาะ ฝนตก มันเป็นหน้าฝน แต่แปลกอยู่เด้ มื้อวานนี่บ่มีฝนจักเม็ด มื้อนี้จั่งใดจั่งว่าฝนตกฝนลงคัก บรรยากาศดีดีพี่น้อง บรรยากาศดีมาก ต้นไม้ต้นไรเขียวชะอี เขียวขช เขียวชำเลยนะคะ บ้านก็สีๆ หกๆ จักหน่อยว่า เตรียมของจะทำบุญมื้ออื่น สาดเสื่อเต็มนึงพี่น้อง ไปเบิ่งอยู่ทางครัว ทำอะไรกินแม่
น้ำยาขนมจีนค่ะ น้ำยาไก่ วันนี้โชว์ฝีมือน้ำยาไก่ค่ะ
โอ้โห
แบบลาว
น้ำยาไก่แบบลาวๆ
จ้ะ
จากแม่ตวยเพื่อนแม่แต่ค่ะ เอานัชชาอยู่นี่ ให้แม่
ใส่ว่า
จ้าเอ
แข็งเนาะ
<laughs>
น่ะ เอาน้ำแข็งลง เอาน้ำแข็งลงก็ได้ น้ำแข็ง น้ำแข็ง
ทำบุญพรุ่งนี้มีเมนูอะไรบ้าง
เหรอ ต้มยำทะเล
ต้มยำทะเล
ลาบงัว
ลาบงัว
ขนมจีน น้ำพริกกะปิ ปลาทูทอด
โอ้
ของหวาน
มีแต่เมนูสุดยอดเลย ของหวาน ขอบคุณนะคะ เอาแม่นหยังนี่ คือมีจอ มีอีหยังมาตั้ง
เจ้าร้องเพลง
นี่
ให้เจ้าร้องเพลง
ร้องเพลง
อ๋อ มื้อแลงมีเสพงานตามประเพณี มีม่วนซื่น อ้ายก็เป็นตาตื่นเต้นแท้ว่า พี่น้องคะ
เอามาตั้งไว้นี่แม่
ตามประเพณีอีสาน เพิ่นสิตักบาตร เอ้ย ทั้งตักบาตร 3 ปี ปีนี้เป็นวันปีสุดท้าย ตาม
อ๋อ ปีที่ 3
จ้า สวัสดี FC และ FC ของไอ้ลูกขนส่งด้วยค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ลูกขนส่งด้วยค่ะ สนับสนุนลูกสาวข่อยแน่เด้อ
<laughs> ขอบคุณแม่ตวยค่ะ เดี๋ยวสิพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งอยู่ในห้อง แสดงว่าคุณแม่อยู่ในห้องนี่นี่ เอาไปอันหนูยายอันนั้นไว้เห็นเบิดแล้วติซั่น
หนูอาบน้ำยังคะ
ว่าสิเซอร์ไพรส์เห็นเบิดแล้วติซะ ใช่ว่า เข้ามาเบิ่งพี่น้อง เฮ็ดหยังอะ ฮะ เฮ็ดหยัง ห้องบ่ได้ล็อกไว้เข้ามาเสย เขามาเสย เขามานั่งเฝ้าอีหยังอยู่นี่ เออ
เฝ้าเงิน
เอา เล่นโทรศัพท์เสย คันสิให้เลือก เลือกตัวใดเอา สิให้เลือก เลือกพวงใด ให้สิทธิ์เลือกเอา
โอ้ ก็เอาพวงใหญ่ๆ นี่แหละเนาะ
เอาพวงใดจับเบิ่งดู
เออ
พวงใด พวงนี้
นี่ไง
เอาก็คล้องติแหละ คล้องเอา อยากได้ก็คล้องเอาติแหละ
อ้าว แค่นี้ก็ดีแล้ว
ส่ำนี้ สิเอาส่ำนี้นะ
เอาเบิดแล้วเนาะ
เอาดอกลูกสิให้เบิด เอาเบิดบ่ สิให้เบิด
อ้าว
พุ้นนะ คักเนาะ คันว่าเงิน คันว่าเงินเนี่ยมานั่งเฝ้าเลย จักลูกสิให้บ่ให้ โอ้ยเนาะ เอาให้เบิดซุพวงไปแกะเอาเด้อ
บ่ให้แม่สิให้ไผ
เออ ก็ให้แม่นั่นล่ะ ขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนนะคะ ที่ฮักแพงขนส่งนะคะ ขอบคุณหลายๆ ก็พอได้เงินให้แม่ละพี่น้องคะ เอา ก็อวยพรให้ลูก อวยพรให้พี่น้องแหน่ เพิ่นเอาเงินให้ก็ได้
ว่าจั่งใดล่ะ
เอา ว่าจั่งใดก็อวยพรแหละ
<laughs>
สุขภาพร่างกายแข็งแรงก็ว่าไปแหละเนาะ
เออ ให้ลูกอยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรง หาเงินได้เยอะ
ๆ เอา อวยพรผู้ที่เอาเงินให้แหน่ คันเพิ่นบ่เอาให้ เฮาก็บ่ได้เด้ เอา
ขอบคุณพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องหลายๆ เด้อ ที่ให้รางวัลน้ำใจของคนให้ขนส่ง ให้ร่ำๆ รวยๆ โชคให้หมาน อยู่ดีมีแฮง เลขอันนี้หน่อยออกเนาะ นี่แหละส่ง
ซ้ำถืกเลขเนาะเจ้าเนาะ มานั่งเอาเงินคักๆ <laughs> บอกแล้วว่าคันมาสิได้ คันบ่มาบ่ให้เด้
มาแล้วเนาะ คันไปเอา
ก็ไปเอาละเนาะ เพราะว่าสิมาก็ไปเอา พอดีได้มาเฮ็ดบุญพร้อม เฮ็ดบุญซอยแม่แต่พร้อมจั่งเมือ ขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนที่ดูแลขนส่งกับแม่นะคะ คันบ่มีพี่น้องก็บ่มีมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะนะคะ ขอบคุณที่ฮักที่แพงเด้อ ตั้งแต่อยู่หมอลำมาก็หลายฟ้าหลายปี บ่เคยได้ประมาณนี้เด้พี่น้อง ได้อยู่เล็กๆ น้อยๆ แต่ว่าคันสิให้ได้หลายแบบนี้บ่เคยมี นี่ก็ถือว่าพี่น้องฮักแพงแบบนี้ก็ โอ้ย พี่น้องเว้าบ่ออก ได้แต่คำขอบคุณอย่างเดียว หนูจะเอาอะไร หนูก็อยากได้เหรอ ขอคุณย่านะลุงให้คุณย่าหมดแล้ว
เอ้าอยากเอาตัวนี้เหมือนกัน
อ้าว ทำไมอยากได้เหมือนกันกับย่าเลยอ่ะ
เออเอา
อยากเอาตัวนี้
เอออยากได้ก็เอาเลยจ้ะ ไม่ต้องไปจับไม่ต้องจับเอาวางไว้ก่อนนะ
เอามาแกะอยู่เฮือนผม
วางไว้ก่อน อย่าไปเหยียบเด้หนู
เอามาคล้องให้อีพ่อแหน่
ไทยแล้วบอก
เออเอามาคล้องให้เลา เลาสิว่าจั่งใด อ้าวพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องเด้อนะคะสิลงไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะพี่น้องคะขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมขอบคุณพี่น้องที่ให้ความรักความเมตตาขอบคุณพี่น้องหลายๆขอให้พี่น้องโชคดีมีชัยนะคะอย่าให้เจ็บอย่าให้จนนะคะร่ำรวยร่ำรวยผู้ใดร่ำรวยอยู่แล้วขอให้ร่ำรวยยิ่งๆขึ้นไปนะคะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะพี่น้อง
พี่สาว มาแล้วก็